14 กุมภาพันธ์ วันแห่งความรักและวันมาฆบูชาในปีนี้นะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ก็สะท้อนผ่านสวนดุสิตโพลนะครับ ต้องการให้นายกรัฐมนตรีรับฟังตามข้อเรียกร้อง พร้อมขอให้นายสุเทพ เทือกสุบรรณเจรจาด้วยเหตุผลมากกว่าการชุมนุมครับ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้สอบถามความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศ เนื่องจากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันมาฆบูชา และวันวาเลนไทน์ ซึ่งตรงกันในปีนี้ โดยทั้งสองวันต่างเป็นวันที่สามารถแสดงความรักด้วยกันทั้งคู่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่วุ่นวายขัดแย้งกันอยู่ในขณะนี้ เพื่อเป็นการสะท้อนความคิดเห็นกรณีประชาชนอยากจะขออะไรในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของประเทศ โดยเป็นการสอบถามกลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้น 1,288 คน ระหว่างวันที่ 3 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2557 โดยสรุปคือ สิ่งที่ประชาชนอยากขอจากนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะผู้นำรัฐบาล อันดับหนึ่งก็คือรับฟังและปฏิบัติตามสิ่งที่ประชาชนร้องขอ หรือออกมาแสดงความรับผิดชอบร้อยละ 35.92 อันดับ 2 ทำงานเพื่อส่วนรวมเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองร้อยละ 20.39 อันดับ 3 ควรเร่งหาทางแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ก่อนที่รัฐบาลรักษาการจะหมดวาระร้อยละ 17.72 อันดับ 4 ไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา ไม่ทำร้ายประชาชนร้อยละ 14.08 อันดับ 5 เร่งช่วยเหลือชาวนาที่เดือดร้อนจากโครงการรับจำนำข้าวร้อยละ 11.89 ส่วนสิ่งที่ประชาชนอยากขอจากนายสุเทพ เทือกสุบรรณในฐานะเลขาธิการกปปส.อันดับ 1 ควรใช้วิธีการเจรจาด้วยเหตุผลมากกว่าการชุมนุมร้อยละ 37.33 อันดับ 2 ขอให้ชุมนุมอย่างสันติ และดูแลเรื่องความปลอดภัยของผู้ชุมนุมร้อยละ 26.98 อันดับ 3 มีความชัดเจนในการปฏิรูปการเมือง และอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญร้อยละ 17.98 อันดับ 4 ขอให้เป็นผู้นำกปปส.ที่ดีคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญร้อยละ 9.81 อันดับ 5 ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน หรือสถานประกอบการที่อยู่บริเวณใกล้เคียงร้อยละ 7.90 ครับ สิ่งที่ประชาชนอยากขอจากคนไทยด้วยกันในฐานะเจ้าของประเทศ อันดับ 1 ขอให้คนไทยทุกคนมีความรักและสามัคคีกันร้อยละ 47.39 อันดับ 2 เป็นคนดีซื่อสัตย์ไม่คดโกงร้อยละ 18.01 อันดับ 3 รักและหวงแหนประเทศชาติ ไม่ยอมให้ใครมาทำลายร้อยละ 13.98 อันดับที่ 4 ทำตามหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด และช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าร้อยละ 11.37 อันดับที่ 5 ครับ มีสติมีวิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆร้อยละ 9.25 ครับ